สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำกุ้งแชบ๋วยดองซีอิ๋วเกาหลีนะครับ กับหนวดหมึก หนวดหมึกกรอบๆ นำนะครับ หลังจากกลับมากะมื้อวานหอยนางรมนะครับ ตำหอยนางรม มื้อนี้ก็ตำกุ้งแชบ๋วยดองซีอิ๋วเกาหลีนะครับ บรรยากาศทางหลังฝนตกนะครับ ฝนตกมื้อเช้านี่ โอ้ ฝนตกแฮงนะครับ เอ้า ไป เข้าครัวพี่น้อง เข้าครัวบาดนี้ เข้าครัว หันไปทางครัวตั๊วบาดนี้ ครัวน้องสาวครับ คือเก่า หว่างหั้นอยู่ในครัวมันเป็นสีมืดๆ ก็เลยไปถ่ายทางนอกก่อนพี่น้อง พี้ 20 กว่าโตพี่น้อง กุ้งแชบ๋วย เพิ่นชื่อว่าแชบ๋วยบ่ ดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ แล้วก็ลวกหนวดหมึกมา หนวดหมึกก็เบิ่งติพี่น้อง อวบๆ เป็นตากรอบดีขนาด นี่ สูตรมีน้ำใส่บักขามเปียกนะครับ ใส่เม็ดกระถินเบิ่ง โอ้ย เม็ดกระถิน เอ้า ทักทายพี่ทักทายน้องอีกก่อน
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีพี่น้องป้องปาย
สู่ผู้สู่คน
ตำแล้วบ่
ตำแล้ว ตำพริก
โอ้ ตำพริก ตัวนี้ปั่น ปั่นใส่นำพี่น้อง เพราะว่าหยัง ให้มันแบบเนื้อมันละเอียดเบิ่ง เนื้อมันละเอียดแดงๆ งามๆ อุ้ย แต่ก็เผ็ดเด้ พุ้นน่ะ เยอะอีก เอาใส่พี่น้อง เอามา พี้ ส้มผักนำนะครับ ส้มผัก ไอ้ที่เป็นเขาขายเป็นถุงเป็นห่อนะครับพี่น้อง เอามาใส่นำ ใส่หอมชี คือมื้อวานนี่ก็ตำให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย เอ้า จวดจ๊าด วับวับวับ <laughs> บ่ใส่หลายก็ได้ บักเขือ เดี๋ยวพี่น้องใส่ไปบ่ค่อยกินปานใด เพราะว่าใส่ให้มันอันนั้น ให้มันนัวมันนั่น ให้มันเป็นอันนั้นเข้าซื่อ นี่
มันก็เปรี้ยวแล้ว
ใส่แล้วก็ใส่แป้งนัว ผงชูรสเข้าไปพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับชูรสเด้อบาดนี้ <laughs> คันใส่ตัวนี้หลาย บอกโลดว่าเป็นจั่งใด แซ่บ ใส่ยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ฮะ
ปุกปลาแดก แม่น นี่พี่น้อง มันแซ่บอยู่หม่องนี้ล่ะ เอ้า พุ้นน่ะ
แต่สีปลาแดกก็ยัง
สีปลาแดกก็ไปแล้ว เอ้า ใส่เข้าไป พุ้นน่ะ หอมห่วยมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตักใส่ขวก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 มันกันนะ ซอยหอมใส่พร้อม บรรยากาศหลังจากฝนตกมื้อเช้าเป็นสีเอาๆ จักหน่อยครับพี่น้อง เป็นสีเอาๆ สูตรซอยมือเด้พี่น้องนี่ ซอยมือใส่เลย
ปรุงไปพร้อม
ซอยมือใส่ <laughs> ซอยมือใส่นำ นี่น้ำอยู่ในนี่ก็หลายเติบเลยพี่น้อง น้ำมันส้มผักนี่ เทเลย วัก นี่ อ้าว พริกตัวนี้ ผักพริกปั่นนี่ลงไป เป็นหยังคือต้องใส่อันโตปั่น <coughs> แบบว่าน้ำมันจั่งเข้มข้นพี่น้อง น้ำมันจั่งเข้มข้นนำ โอ้ย พู้นน่
ะ น้ำบักขามเปียกบ่ทันใส่ดอก
ใส่ไปโลดน้ำบักขามเปียก ให้มันแบบ ขามเปียกมันสิมีแบบรสหวานจักหน่อยเด้ ใส่ลงไป
บักขามบ่ส้มแฮง
ขามบ่ส้มแฮง
พี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นแฮงว่าย้านส้มแฮง
อ้าว มันสิแบบขาม เขาเอิ้นบักขามหยังล่ะ ขามกระเทิน
ขามกระเทิน
เอ้ย ออนซอนแต่เม็ดกระถินนี่แหละพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โคเลโคเลลงไปบาดนี้ นะ เอา
ตอกลง
เอาลงไปเลย นี่ละ พู้นน่ะ โคเลควักควัก นี่ บรรยายไปพร้อมพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย เอามาซิมเบิ่งดู บ่ เอาน้ำมัน ซิมน้ำมัน
อ่ะ ซิมน้ำ
ซิมตอนมันสิเบิดก่อนเด้ พอดี แจ๋วเลย แต่ว่าเอาน้ำขามเปียกใส่อีก พอดีแต่ว่า สูตรใด พอดีแต่ว่า
พอบ่
เออ พอ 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 อ้าว เบิ่งติพี่น้อง พู้นน่ะ โคเลโคเลเลย อ้าว เรียบร้อยพี่น้อง ง่ายๆ ไป ไปแซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าวครับ บัดทีนี้ มาพี่น้องมา จัดโต๊ะเรียบร้อยนะครับ ขึ้นโต๊ะเรียบร้อย เบิ่ง อู้ ถาดบักใหญ่คือเก่านะครับ เอ้า กับผักกรอบ กรอบคักอีหลีผักกะได เบิ่งพู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละแนวมันเข้ากัน แกล้มกับผักกรอบ มื้อนี้หลังจากแล้วมาครึ้มซ้ำพี่น้อง <laughs> ย้านฝนมาอยู่ใต้กระต๊อบเลยบาดนี้ เอ้า บรรยากาศหันไปหนองคือเก่านะครับ อาจสิเอาๆ จักหน่อยนะครับ กินเผ็ดแฮงสิเอา เอ้า มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง มา เบิ่งพู้นน่ะ มีต้มงาม ดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ กุ้งแชบ๊วยเพิ่นว่า ชื่อว่าแชบ๊วยว่าซั่น เนื้อมันหวาน ได้ผักกรอบอย่างเดียวมื้อนี้ หนวดหมึกก็กรอบดีครับ ใส่เม็ดกระถินนำ มันกินสะตอจักหน่อย <laughs> เห็นบ่ ครึ้มมาฝนเด้บัดนี้ จักหน่อยฝนก็มา เป็นสี เขาเอิ้นว่าหยัง เป็นสีเงาๆ เนาะพี่น้อง เป็นสีเงาๆ เป็นสีครึ้มๆ แต่ว่ามื้อเช้านี่ติ ฝนแฮงเติบ บ่ปากบ่เว้าเลย นี่แฮงกรอบพี่น้อง ฟังเด้อพี่น้อง เทิงกรอบเทิงหวาน พุ้นน่ะ แชบ๋วยนุ่มๆ ใส่กับหนวดหมึกกรอบๆ บาดนี้ คักหลายพี่น้อง เนื้อมันเป็นแน่นๆ เด้งๆ หวานๆ อันนี้ส้มผักเด้อพี่น้อง มาใส่มันนำ พอได้ยำแบบคือเปรี้ยวๆ จักหน่อย หอมมาทางนี้ หลากจักหน่อย <laughs> มื้อนี้ผักกรอบผักแซ่บ จนได้ยอมพี่น้อง กินมันสิหยุดบ่ได้ ถ้าหยุดมันสิเผ็ด ผักเบิดเลย คักพี่น้อง คักหลาย คักอยู่ <laughs> หว่างหั้นครึ้ม แดดอะ เติบหนึ่ง เอ้า เรียบร้อย โอ้ แซ่บอยู่พี่น้อง ไอ้ตำกุ้งแชบ๋วยดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ กับหนวดหมึก คักหลายเติบ เอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องต่างประเทศนะครับ ที่ไปอยู่ต่างประเทศ ที่ไปเฮ็ดงานต่างประเทศนะครับ เพิ่นเบิ่งคิดฮอดบ้านนะครับ ถ้าเห็นคอมเมนต์นะครับ พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มานะครับ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบรรยากาศว่าซั่น ได้ยินเสียงนกเขาขัน ได้ยินเสียงอัน เขาเอิ้นหยัง กะโลงงัวกะโลงควายน่ะ โป่งบ่ เอิ้นบ่คือกันบ่พี่น้อง ยามมื้อแลงสิได้ยินอยู่ในคอก ฮ้อง ไอ้งัวฮ้องแหน่ เสียงโปลงโป่งเป้งแหน่ นี่แหละคือบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ อีสานบ้านบ่าวท้าวนี่แหละนะครับ ให้พี่น้องให้น้องนะครับ ได้รับได้ชมกัน ได้เบิ่งกัน ฝนก็ตกนะครับ ช่วงนี้ก็เขาเอิ้นว่าพายุ หรือว่าสภาพอากาศมันบ่แน่นอน มื้อเช้าตื่นมาฟ้าฮ้องฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำ ฟ้าแตกตึมต่ำตึมต่ำ ฝนตกแฮงพี่น้อง เอ้า <laughs> อ้าว เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ตอบคอมเมนต์บ่าวท้าวก็พยายามไล่ตอบอยู่นะครับ ก็บ่ท่วงบ่ทัน จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องยูทูบ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ ก็พยายามไล่ตอบพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่คอมเมนต์มานะครับ จั่งใดก็ช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอ้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ